เก๋ไก๋สไลเดอร์และความรักค่ะสำหรับเก๋ไก๋เองสาวสวยยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศไทยต้องยกให้เธอเลยนะคะล่าสุดเปิดใจในงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์บั้งไฟสไลเดอร์ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินทั้งในเรื่องผลงานรวมไปถึงเรื่องหัวใจตอนนี้คือมีคนคุยแล้วเรื่องที่นักแสดงหนุ่มเข้ามาจีบด้วยถามเรื่องความรักเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคุยแล้วเปิดตัวไหมใครเหรอคะทางด้านเก๋ไก๋บอกตอนนี้ก็มีคุยบ้างนะก็ไม่คุยบ้างเหมือนกันค่ะถามว่าทำไมคุยบ้างไม่คุยบ้างคือบางวันก็คุยกันรู้เรื่องบางวันก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะช่วงที่โสดเนี่ยมีหนุ่มเข้ามาจีบไหมเธอก็บอกช่วงที่โสดเองคือเวลาถ้าหนูคุยกับใครหนูก็จะคุยแค่คนเดียวนะก่อนหน้านี้แน็กชาลีบอกว่ามาจีบเราด้วยนี่หนูต่อไปจะเจออะไรไหมก็คือใช่เลยค่ะเขามาจีบแล้วเราปฏิเสธเขาไปไหมก็อย่างที่บอกเขาว่าก็มีคุยบ้างไม่คุยบ้างเพราะบางวันก็คุยกันรู้เรื่องบางวันก็คุยกันไม่รู้เรื่องหนูว่าเป็นทั้งคู่นะคือบางวันเนี่ยหนูก็คุยกันรู้เรื่องบางวันก็คุยกันไม่รู้เรื่องคนจะคุยกับเราได้ต้องทนเราได้ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เก๋ไก๋ออกมาเปิดเผยค่ะ